คนมารีวิวกันเนี่ย อันนี้จะเป็น
สวัสดีค่ะทุกคน
การรีวิวกระเป๋านะ
รีวิวกระเป๋า ดีใจมากเลยอยากรีวิวมานานแล้ว ก็ นี่เลย อันแรก
นี่ ดูไปเรื่อยๆเลย
จะเป็นกระเป๋าอันนี้
เป็นกระเป๋าสีชมพูเป็นกระเป๋าแต่งหน้าอันนี้
แล้วก็ มันจะมีเชือกตรงนี้มันพันกันนิดนึง แล้วก็จะห้อยแบบนี้ได้ ก็พกพาง่ายดีใส่กระเป๋าก็อยากได้
ไม่มีคอมเมนต์เหมือนเดิมจ้า
แล้วก็อันนี้ มันเป็นมาคู่กันนะทุกคน สนุกดีนะใช้อันนี้คู่กัน มันทำง่ายๆเลยอะทุกคน เสียงน้องเปิดเพลงโคตรดัง มันก็สามารถผูกด้วยกันได้นะอันนี้ห้อยไปด้วยกันได้อะทุกคน มันพกพาง่ายดีอยากรู้ของในกระเป๋าสองใบนี้นะอยากรู้คอมเมนต์เดี๋ยวเปิดให้ดูคลิปหน้าจ้า
นี่ ไม่มีคนคอมเมนต์เลยอ่ะทุกคนไม่มีคนคอมเมนต์จริงๆ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมา รีวิวกระเป๋า
ไม่มีคนคอมเมนต์
ดีใจมากเลย
โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีคนคอมเมนต์เหมือนเดิมจ้า
กลับคำได้ไหม ได้ทุกคำ หลอดไฟ
อันนี้ก็ไม่มีคนคอมเมนต์ค่ะ
ไมโครโฟน พอมั่งไม่พอมั่ง
พังหม้อไม่พังหม้อ
ใช้กูหม้อ
ชอบกูไหม
ชอบ ชอบอะไร ชอบมึงอะ
ก็นักก็จะมานะคิดโต
กลับคำได้ไหม ได้ทุกคำ หลอด
อันนี้ตอนจุดพลุนะทุกคน ไม่รู้น้องเอาลงอย่างนะเนี่ยทุกคนเห็นไหม พลุนิดนึง แล้วก็อันนี้มีคนชอบ28คน29คน ว้าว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  ไม่มีคนคอมเมนต์เหมือนกัน อันนี้ก็ไม่มีคนคอมเมนต์ค่ะ นี่ไม่มีคนคอมเมนต์ของวันที่30นะคนผ่าน แบบเนี้ยนี่ถ่ายพี่ท็อป อันนี้ก็มีคนชอบแล้วก็นี่ไงทุกคนเราเจอคนคอมเมนต์แล้ว มี2คนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน นี่พี่ก็ตอบกับเขาไปแล้วนะคะ เขาก็พิมพ์มาว่า5 5 5 5 4ตัวเนี่ยทุกคนเห็นไหมอ่ะมันโฟกัสแล้วโฟกัสแล้ว นี่ โอเค นี่
แกได้ยินเสียง
โอเค อันนี้ก็ไม่มีคนคอมเมนต์เหมือนเดิมค่ะ แอบถ่ายพี่ <laughs> พี่ชอบถ่ายพี่ทุกครั้งเลยอ่ะ อ่ะ แบตจะหมดแล้วอ่ะทุกคนอ่ะแค่นี้ก่อนนะบาย